ที่เราจะใช้บัญชีของตัว Microsoft นะคะ โดยที่เราจะเข้าที่ Google นะ เดี๋ยวนักเรียนจะเข้าไปนะคะ ในเอกสารนี้นะคะ เอกสารตัวนี้ให้นะคะว่าเราจะเข้าบัญชีไมตัว Hotmail ได้ยังไงนะคะ ที่ Hotmail ก่อนหรือ Outlook ก่อนก็ได้ค่ะ
งั้นเดี๋ยวน้องๆช่วยสมัคร ใครสมัครเสร็จแล้วยกมือใครมีอีเมลของเป็นของตัวเองแล้วแล้วก็จด เวลาสมัครเสร็จแล้วจด
ใช้ตัวย่อที่เป็นภาษาอังกฤษนะคะ หรือว่าใช้รหัสผ่านให้แนะนำจดบันทึกไว้
ได้ไหม ต้องลองปิดโทรศัพท์แล้วลองเปิดขึ้นมา เดี๋ยวจะให้ลองปิดโทรศัพท์ ทุกคนโทรศัพท์ให้ถ้าสมมติไม่ใช้อ่ะเลิกตอนนี้ไม่ใช้แล้วจะเอาโทรศัพท์ใส่กระเป๋าว่าทำยังไง อ๋อในโทรศัพท์ใหม่เลยเหรอใหม่ไปเอี่ยมเลยเนาะ ปิดยังไงอะโทรศัพท์ ไม่ได้ปิดแบบไม่ใช่แคปหน้าจอด้วยนะ ปิดเหมือนแบบแค่
ถือได้เหรอ
ได้ มั่นใจค่ะ
มั่นใจว่าฉันเป็นสาวจี
2 3รูปภาพ1 2 3
เราก็น่าจะมีคนแสดงอื่นๆได้อีกเนาะ คุณหนาฝากข้างค่ะวันนี้
เป็นหลัก หลายร้อยล้านเลยนะครับ แล้วก็ทำโรงงานแปรรูปอาหาร ซึ่งมี เครื่องไม้เครื่องมือครบเลยนะครับ มีทั้ง เยือกแข็งด้วยไนเวียนเหลวนะครับ มีเครื่องคิดเหมือนกันที่อยากถามคือจริง ๆ แล้วเนี่ยนะครับในการที่เราจะเข้าสู่อุตสาหกรรมจริงๆเนี่ย ตัดเย็บหรืออะไรเนี่ย คือจริงๆผมก็เห็นตัวอย่างที่ของ ร้านบายสีน่าจะต้องมีโรงงานเกิดขึ้นมาสักที่หนึ่งเพราะว่า ถ้าเราจะมาผลิตกันโดยเครื่องมือพื้นบ้านเนี่ยมันน่าจะ มีข้อจำกัด ของการผลิตด้วยนะครับ ผมก็อยากเห็นมันเกิด นะครับว่ามันน่าจะมีโรงงานกลางขึ้นมาสักที่ ในวันนี้นะครับเป็นมิติใหม่นะครับของ แฟชั่น ของประเทศไทยก็ว่าได้นะครับ วันนี้เป็นการรวมตัวนะครับ ของทีม อาจารย์นะครับแล้วก็ทีมผู้ประกอบการ และคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านแฟชั่นทั้งหมดนะครับมารวมตัวกันทำอยู่ในโครงการที่จะยกระดับ สิ่งทอ ซึ่งกำลังจะกลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่สำคัญของประเทศไทยครับ วันนี้ ถ้าเห็นบรรยากาศแล้วนะครับวันนี้ผู้ประกอบการ ที่อยู่ในจังหวัดแพร่ที่มารวมตัวกันที่นี่นะครับเริ่มเรียนเรื่อง AI นะครับการใช้ปัญญาประดิษฐ์ในการออกแบบ ในการ ดูเทรนด์ของแฟชั่นนะครับแล้วก็ในการช่วยที่ทำให้ขั้นตอนการออกแบบดีไซน์การผลิต ง่ายขึ้นนะครับก็ถือว่าเป็นการรวมตัวครั้งสำคัญในการยกระดับ สิ่งทอแฟชั่นของจังหวัดและของไทยเนี่ยนะครับที่จะนำไปสู่ในตลาดโลกในระยะต่อไปถือว่าเป็นมิติใหม่ของวงการจริงๆครับ
ค่ะโครงการวันนี้มีการต่อยอดไปจนถึงช่าง คนเก่าแก่ของจังหวัดแพร่ ยังไงคะ
ในส่วนที่ ทำอยู่เนี่ยนะครับเชื่อมโยงใน สิ่งทอสมัยใหม่นะครับ ตั้งแต่พวกของ มอฮ่อมพวก indigo นะฮะหรือสี blue สีน้ำเงินนะครับไปจนถึงสิ่งทอที่เป็นผ้าทอผ้าจกโบราณทั้งหมดเนี่ยจะถูกมาผสมผสานนะครับเป็น ผ้าทอ สมัยใหม่นะครับซึ่งเรามองว่าวันนี้ความพร้อมของเราวันนี้เราพร้อมที่จะเดินนำเข้าสู่ตลาดโลกได้แล้วนะครับเราไม่ได้มองมิติแค่อยู่ภายในประเทศแต่เรากำลังมองมิติที่ใหญ่กว่านั้นคือนำสิ่งนี้ไปเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศและนำออกสู่ตลาดโลกครับ ไปที่สร้าง ภาพลักษณ์สร้าง image นะครับใน ระดับโลกให้ได้นะครับเสร็จแล้วก็จะมายังผู้ประกอบการ ที่อยู่ตามพื้นที่ต่างๆแล้วผู้ประกอบการเนี้ยก็จะไปดึงเอา ผู้ตัดเย็บหรือพี่น้องประชาชน ซึ่งถ้าหากว่าเราไม่วางแบบนี้ มันเส้นทางเชื่อมต่อมันจะไม่ถึงกันงั้นเราวางที่ตลาดใหญ่ก่อนแล้วก็เชื่อมต่อ ตรงนี้ให้เอาเงาภาพของโรงงานขนาดใหญ่ครอบจังหวัด นะครับแล้วระบบการทำงานนี้จะเหมือนทางบริษัทขนาดใหญ่เลยแต่ว่ามันลงไปกระจายไปยังพื้นที่ต่างๆของจังหวัด นะครับ แต่ไม่ใช่เป็นลักษณะของผู้ประกอบการเล็กๆต่างคนต่างทำไม่ใช่แต่เป็นการทำที่เราผนึกกำลังกันในภาพรวมของจังหวัดแล้วก็ทำร่วมกันโดยที่มี ผู้เชี่ยวชาญด้านออกแบบ มาสอนมาเป็น แกนนำในการคิดในการทำแล้วก็ใช้เทคโนโลยีใหม่ อาจจะเป็นครั้งแรกด้วยซ้ำไปนะครับในการที่ใช้ AI มาสอนในการออกแบบผลิตภัณฑ์ ในระดับจังหวัดแบบนี้นะครับ